บางที ชีวิตเราไม่ได้พังเพราะโชคชะตา แต่มันพังเพราะเราดันเลือกทำแบบเดิม ซ้ำๆ เช้าวันนั้น เขาตื่นขึ้นพร้อมเสียงนาฬิกาปลุกที่ดังเหมือนเดิม แต่วันนี้เขาลุกทันทีโดยไม่กดเลื่อนมันอีก ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีโซเชียล ไม่มีการนอนต่อ เขาหยิบสมุดเล่มเก่าที่เคยเขียนเป้าหมายไว้เมื่อ ห้า ปีก่อน หน้ากระดาษที่ซีดจางยังเขียนไว้ว่า อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่มันไม่เคยเกิดขึ้น เพราะเขาไม่เคยเปลี่ยนอะไรจริงจังเลย วันนั้นเขาออกไปวิ่งรอบสวนสาธารณะ เหงื่อไหลเหมือนล้างความเฉื่อยชา เขากลับมาอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า และสมัครเรียนคอร์สออนไลน์ที่ดองไว้เกือบปี มันไม่ใช่วันแห่งความสำเร็จ แต่มันคือวันแรกของความเปลี่ยนแปลง วันที่เขาตัดสินใจไม่ทำเหมือนเดิมอีก